สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆสำหรับสาวไทยที่ย้ายถิ่นฐานจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วคุณแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับผมไม่มีลูกด้วยกันอ่ะคำถามมีอยู่ว่าคุณชัยคะตอนนี้นะคะ ก็คือเรามีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน และย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทยแต่บ้านหลังนี้ให้ คนอื่นเช่าอยู่คำถามก็คือถ้าหย่าร้างกันแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศไหมนะครับโอเค แล้วก็คุณพี่ก็เขาก็โทรมาหาผมแล้วก็มีปัญหากับสามีว่า เพราะว่าสามีต้องการหย่าร้างกับเขาเขาเลยโทรมาหาผมนะครับผมขออธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็สำหรับสาวที่อยู่สาวไทยที่อยู่ที่ หัวหินชะอำนะครับที่คำถามนี้มาเราขอตอบนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามช่องทางคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ FC ทุกท่านและขอบคุณมากฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศที่ต้องการให้เราเดินเรื่องเอกสารให้ แล้วก็เกี่ยวกับมาซื้อบ้านที่ประเทศไทยนะครับทำสัญญาบ้านอะไรต่างๆ มีประกันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเดินเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าให้นะครับทางทีมงานทนายของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ครับที่อยู่กรุงเทพนะครับก็เดินเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับที่เรา บอกกล่าวให้ทราบไปนะครับ FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาเรียนรู้กัน เพราะอะไรเป็นยังไงนะครับคำถามนี้ขออนุญาตตอบนะครับ คืออันดับแรกนะครับคุณพี่ได้แต่งงานที่นั่นเนาะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีใบอาจจะเป็นสมรสที่นั่นด้วย แล้วก็ทรัพย์สินนี้ที่คุณพี่นะครับผม ไม่มีสัญญาอะไรเลยก็คือว่า ได้ทำร่วมกันกับสามีด้วยกันนะครับ แล้วก็สามีมาอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะอาจจะมีความเบื่อแล้วไม่อยากอยู่กับภรรยาแล้ว ฉันอยากจะไปแล้วนะฉันไม่อยากอยู่กับเธอแล้ว แล้วก็ขอหย่าร้างที่ประเทศไทยเพราะเจ้าตัวอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมก็ต้องหย่าร้างที่ประเทศไทยนะครับผมแต่ มีแต่ เพราะว่าคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศ เช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีบ้านให้เช่า อันนี้คุณพี่ต้อง คือคุณพี่ไว้ใจทางทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วบอกว่าคุณชัยใช้ทนายของคุณชัยได้ไหมที่หัวหินมีให้ครับผมเนาะมีให้นะเราได้บอกทนายเรียบร้อยว่า ถ้าสามีนะครับสามีต้องการหย่าร้างนะครับ เราก็เรียกสิทธิในประเทศไทยด้วยว่ามีอะไรบ้างที่ต้องแบ่งกันนะครับอันดับแรกนะครับต้องแบ่งกันเช่นเงินธนาคารบ้านทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยทุกอย่างอันนี้ทางทีมงานทนายของเราจะแจ้งให้ทราบ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราได้บอกทีมงานของเราแล้วที่ทนายความของที่ อยู่ที่หัวหินว่ามีทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือเงิน pension ของสามี เพราะว่าบุคคลไทยคนนี้เขาถือสองสัญชาติต้องแบ่งคนละครึ่งนะครับผมเนาะไอ้ตัวนี้ถ้าไม่มีความยุติธรรมอะไรขึ้นนะเราก็จะใช้ทนายที่ต่างประเทศด้วยคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับสำหรับคำถามคนนี้ครับเราตอบแบบสั้นๆ ชัดๆ เจนๆว่าคุณพี่มีสิทธิ์ที่ต่างประเทศด้วยครับและเงิน pension ของสามี คุณพี่อยู่กับเขามาประมาณ 20 ปีนะครับ สมมติว่าสามีคุณพี่เก็บเงินสะสมนะครับเงิน pension นะครับเนาะเดือนละ 1,000 แฟรงค์อ่ะเดือนละ 1,000 แฟรงค์ผมขออนุญาตบวกลบคูณหารนะครับ เดือน 1,000 แฟรงค์นะครับผม ผมตีไป 1,000 คูณ 20 แล้วกันนะครับผม 1,000 หน่วย 10แป๊บหนึ่งครับ โอเคอีกครั้งหนึ่ง1,000 นะครับ 1,000 แฟรงค์คูณนะครับ20นะครับผมไม่ใช่คูณ12 12นะครับ มันได้ 12,000 แล้วมาคูณ20คูณ20นะครับได้ 240,000 แฟรงค์1แฟรงค์เท่ากับนะครับ1แฟรงค์เท่ากับ40นะครับผมนะอันนี้ผมขอหาร2ก่อนเท่ากับ 240,000 แฟรงค์ เงิน pension หรือ Pensionskasse ของสามีก็เป็นของคุณนะครับในกรณีนี้คุณไม่ได้ทำงานก็มีสิทธิ์ได้รับตัวนี้ด้วยครับหาร2นะครับผมเท่ากับ 120,000 นะครับ 120,000 แฟรงค์คูณไป40นะครับ ได้ 4,800,000 บาทที่คุณพี่ต้องได้ เราจะไม่ยอมเพราะฝรั่งบางคนบอกว่าอ๋อฉันอยากที่เมืองไทยไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวข้องที่ต่างประเทศเกี่ยวครับ เพราะว่าแต่งงานที่ต่างประเทศเกี่ยวครับแล้วเขาเป็นคนสวิสด้วยคือถือสองสัญชาติเกี่ยวครับและบ้านน่ะ บ้านก็เกี่ยวครับ บางคนฝรั่งหัวหมอนะครับบอกว่าฉันอยากที่นี่ฉันไม่มีอะไรเขาจะบัดเบียนเขาไม่อยากที่จะจ่ายที่ต่างประเทศแต่เราต้องฟ้องเมื่อเราแจ้งที่นี่แล้วนะครับแล้วก็บอกว่ามีที่นั่นด้วยนะครับที่เราต้องแบ่งกันด้วย แต่ศาลประเทศไทยอาจว่าเรามีที่นี่ได้เราไม่สามารถทำที่ต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นทางเราจะฟ้องต่อที่ต่างประเทศก็คือเรื่องบ้านนะครับเรื่องบ้านและเงิน pension ของสามีที่คุณต้องได้แต่เงิน pension ของสามีนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่า เขาจะเอาของคุณและสามีภาย20 ปีมารวมกันนะมารวมกันแล้วหาร2อันนี้เคลียร์ไหมไม่ใช่ว่าจะเอาของเขาอย่างเดียวเขาจะเอาของคุณด้วยนะครับบางคนบอกว่าอ้าวฉันเอาให้เขาไม่ได้นะฉันอยากได้อย่างเดียวไม่ยุติธรรมไม่ใช่นะครับเขาของคุณและของสามีของคุณอะมารวมกันแล้วหารคนละครึ่งเมื่อหารคนละครึ่งแล้วเท่าไหร่ก็เท่านั้นโอเคไหมประมาณนี้สำหรับ FC ที่อยู่ประเทศไทยผมไม่อยากให้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยเสียเปรียบฝรั่งนะครับผมบางคนฝรั่งหัวหมอบอกเอ้ยฉันอยากที่ประเทศไทยอ่ะแน่นอนเขาจ้างทีมงานทนายที่หัวหินเขาจ้างทนายปุ๊บเขาก็อยากจะได้ทนายฝั่งที่ช่วยเขาเป็นของธรรมดาเมื่อคุณจ้างผมผมก็ต้องช่วยคนไทยเป็นของธรรมดาครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าจ้างใครคนนั้นก็ต้องช่วยคนนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเฮ้ยฝรั่งเขาจ้างทนายคนเดียวกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำสัญญากันอันนี้ผมแนะนำว่าอย่าทำอย่าหาทำเพราะว่ายังไงทนายเขาต้องใครเป็นคนจ่ายสามีจ่ายให้ทนายใช่ไหมเพราะฉะนั้นทนายเขาต้องช่วยเหลือฝั่งใครฝั่งของสามี 100%และดีที่สุดฝั่งคุณเหรอเขาไม่สนใจเพราะว่าทนายเขาจะช่วยฝั่งของสามีคุณเพราะใครเป็นคนจ่ายสามีคนจ่ายให้ทนายอันนี้คุยกันแบบว่าสั้นๆง่ายๆนะครับผมเนาะอันนี้คือคำตอบจากทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่จากหัวหินว่าถ้าหย่าร้างแล้วจะได้อะไรบ้างนี่คือคำตอบนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วขอบคุณมาก คนต่างประเทศและคนไทยที่ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มาตลอดครับนะแล้วก็สนับสนุนช่องทางเพจคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มาตลอดแล้วก็แชร์กดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยด้วยครับและทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ